สวัสดีค่ะ พบกับหญิงและก็เมนูประจำวันของที่บ้านหญิงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หญิงมีหนึ่งเมนูอร่อยมากๆเลยค่ะ จะมาทำให้ดูค่ะเริ่มจากการหั่นต้นหอมและก็ขึ้นช่ายนะคะ
เริ่ม
ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ
พริก
หญิงจะหั่นเฉียงๆแบบนี้นะคะ และเมนูที่หญิงจะทำวันนี้ก็คือ เมนูปูอัดผัดผงกะหรี่ค่ะหญิงจะเลือกใช้ปูอัดเกรดดีๆนะคะ
ค่ะ
แทนเนื้อปูในการผัดผงกะหรี่วันนี้ค่ะทำง่ายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็ผงกะหรี่ประมาณครึ่งช้อนค่ะ ผัดจนส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดลงไปค่ะ วันนี้หญิงจะใช้ปริมาณเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ และหญิงก็จะใส่รสดีลงไปเพิ่มเติมค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าว คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ และเดี๋ยวหญิงจะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ หญิงใช้ไข่ไก่เบอร์ใหญ่ประมาณสามฟองนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็รีบๆคนเลยนะคะ
ค่ะ
หญิงจะไม่ให้ไข่สุกจนเกินไปนะคะใส่ผงชูรสลงไปเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยค่ะ
หญิง
แล้วก็เปิดไฟเบาไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยปูอัดของเราลงไปค่ะ แล้วก็ผักที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะหญิงเพิ่มเติมน้ำปลาที่ขอบกระทะเพื่อเพิ่มความหอมลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ
หญิง
แล้วก็ผัดอีกแค่เล็กน้อย ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ปูอัดผัดผงกะหรี่ของหญิงก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวหญิงจะตักเมนูปูอัดผัดผงกะหรี่ของหญิงใส่จานนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้ว
สีสันหน้าตาของเมนูนี้ก็ออกมาน่าทานมากๆเลยนะคะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลยค่ะ เคล็ดลับของหญิงนะคะ คือจะใส่ไข่ลงไปทีหลังค่ะ หญิงจะไม่ได้ตีรวมกันไปแล้วก็ไปผัดทีเดียวนะคะ หญิงใส่ไข่ทีหลังเพื่อให้ไข่เขามีความครีมมี่อยู่ค่ะ เวลากินแล้วจะอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ แฟนหญิงก็ชอบกินมากๆเลยค่ะ ได้กินทีไรนะคะ ก็เอ่ยปากชมไม่หยุดเลยค่ะจานนี้ก็เป็นจานของหญิงนะคะ
ค่ะ
ตักปูอัดผัดผงกะหรี่ลงไปบนข้าวสวยร้อนๆแล้วก็พร้อมกินค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านไหนยังไม่เคยทำปูอัดผัดผงกะหรี่กินนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าบ้านนี้ชอบกินมากๆเลยค่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ แต่หญิงจะเลือกใช้ปูอัดเกรดดีนิดนึงนะคะ บวกกับน้ำผัดผงกะหรี่นะคะ ที่เขามีความครีมมี่ค่ะ เขาจะละมุนมากๆเลยค่ะ แล้วปูอัดก็นุ่มนะคะ คือหญิงจะบอกว่าลงตัวมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากได้ความครีมมี่และความละมุนของเมนูนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องควบคุมไข่ค่ะ ให้เขาสุกกำลังพอดีค่ะ เมนูนี้จะอร่อยมากๆเลยนะคะ ปูอัดที่หญิงซื้อมานะคะ หนึ่งแพ็คใหญ่ๆนะคะ กินกันหนึ่งมื้อก็จะหมดแล้วค่ะบอกว่าอร่อยจริงจังมากเลยค่ะ
จะ
ชอบกันทั้งบ้านเลยค่ะ เมนูนี้สำหรับวิธีการทำและเมนูนี้นะคะ
สำ
หญิงก็ขอจัดให้เป็นเมนูแนะนำประจำเพจของหญิงเลยค่ะ อร่อยจริงๆ อย่าลืมลองทำทานกันดูนะคะ
ค่ะ
วันนี้หญิงไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ